CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะนำทั้งเรื่องของความอร่อยและการมีประโยชน์จากอาหารเป็นยามาฝากกันนะคะ ในโครงการ Soft Power Lanna Localicious ชูตำรับวิถีชุมชนอาหารเป็นยาค่ะ ซึ่งโครงการนี้คืออะไรนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้าง วันนี้ดร.ศันสนีย์กระจ่างโฉม จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยว สถาบันวิจัยพหุศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะได้มาพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้แน่นอนเลยนะคะว่าเราจะได้รับทั้งเรื่องราวของความอร่อยจากอาหารพื้นถิ่นของทางเหนือเรานะคะ ว่าจะมาเป็นยาได้ยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะอยากจะให้ทางดร.ศันสนีย์นะคะ ช่วยอธิบายสักนิดนึงคำว่า Soft Power ที่เราได้ยินกันเนี่ยนะคะ ถ้าในส่วนของอาหารพื้นบ้านล้านนาพื้นถิ่นของเราเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีความสำคัญยังไงกับเรื่องของการส่งเสริมชุมชนคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็จากที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยก็ได้มีการพยายามผลักดัน Soft Power ในรูปแบบของการพัฒนาระบบเศรษฐกิจจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาธุรกิจนะคะ รวมไปถึงการผลิตสินค้าต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็บริการต่างๆที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มรายได้จากผลิตภัณฑ์ แล้วก็การบริการทางวัฒนธรรมนะคะ
อืม
ผ่านการผลักดัน 5F นะคะ โดย1ใน 5F ก็คือ Food ก็คือในเรื่องของอาหารนะคะ
อืม
ซึ่งอาหารเนี่ยคนไทยในภูมิภาคต่างๆเนี่ยรู้จักการปรับตัวเพื่อการดำรงชีวิตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไปตามสภาพภูมิศาสตร์นะคะ รู้จักการนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีสรรพคุณทางยา แล้วก็มีคุณค่าต่อสุขภาพอนามัยนะคะ แล้วก็ยังมีการกินอยู่แบบเรียบง่ายแล้วก็ประหยัดนะคะ อาหารพื้นบ้านของไทยก็จึงมีความสำคัญในหลากหลายมิตินะคะ ทางด้านสุขภาพ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาต่างๆ รวมถึงความเชื่อ แล้วก็มีเรื่องของการปรุงอาหาร แล้วก็การรับประทานอาหารของคนไทย จึงมีการคำนึงถึงสุนทรียะของรสชาตินะคะ การจัดวาง ความสวยงามของอาหารนะคะ บรรยากาศต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันเป็นการกำหนดพฤติกรรมการบริโภคอาหารให้แตกต่างกันออกไปในแต่ละชุมชนนะคะ แล้วก็มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการส่งต่อภูมิปัญญากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งคุณค่าต่อของแต่ละพื้นที่จากรุ่นสู่รุ่นเหมือนที่ดร.สันทนีไว้แจ้งไว้นะคะ
ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ค่ะ Soft Power Lanna Localicious เนี่ยนะคะ ชูตำรับวิถีชุมชนอาหารเป็นยา ตรงนี้เรามีวัตถุประสงค์โครงการยังไงบ้างคะ
สำหรับโครงการ Lanna Localicious ชูสำรับวิถีชุมชนอาหารเป็นยานะคะ มีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ มีการรวบรวมเพื่อรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่นของชุมชนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่นของชุมชน ผ่านกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ และอันสุดท้ายเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ประชาสัมพันธ์ภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่นของชุมชนผ่านสื่อเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างความตระหนักถึงการบริโภคอาหารท้องถิ่นที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อืมค่ะก็มีกันหลากหลายวัตถุประสงค์เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในโครงการนี้ค่ะทราบมาว่าก็มีกันหลากหลายเช่นกันนะคะตรงนี้เราเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วก็มีการดำเนินไปแล้วบางส่วนด้วยใช่ไหมคะมีอะไรกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กิจกรรมหลักๆของโครงการนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 กิจกรรมด้วยกันนะคะ จริงๆทำไปแล้วประมาณ2นะคะ แล้วก็อีก2กิจกรรมก็อยู่ระหว่างการดำเนินงานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่1เนี่ยเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างชุมชนนะคะ ที่ร่วมโครงการนะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเชื่อมชุมชน แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมผ่านอาหารมื้อพิเศษนะคะหรือทางโครงการตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่า
อืม
Big Lunch นะคะ
Big Lunch นะคะ
ชูสำรับวิถีชุมชนค่ะ
อืม
แล้วก็กิจกรรมที่2นะคะ จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านเวทีเสวนานะคะ Let Food be the Medicine นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จัดไปแล้วที่โรงแรมวินทรีนะคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วมีกิจกรรมที่3
ค่ะ
เป็นกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านกิจกรรมโชว์เคสและเวิร์กช็อปชูสำรับวิถีชุมชนอาหารเป็นยานะคะ ซึ่งอันนี้เรากำลังจะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
และกิจกรรมที่ 4 เป็นการจัดทำสื่ออินโฟกราฟิกและ short video นะคะ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ Lanna Localicious ค่ะ
อืมก็มีการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เรียกว่าต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงช่วงไหนนะคะ
กิจกรรมจะมีอยู่ตลอดทั้งปีค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ก็จะทยอยทำกิจกรรมไปเรื่อยๆค่ะ
ไปจนถึงสิ้นปี 2567 นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับในเรื่องของพื้นที่การดำเนินการกันบ้างค่ะตอนนี้เราลงพื้นที่ไปตรงไหนยังไงเราบ้างคะ
พื้นที่ดำเนินการนะคะ จะมีอยู่2ตำบลด้วยกันนะคะพื้นที่แรกที่ตำบลลวงเหนือ
ค่ะ
อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
และพื้นที่ที่2นะคะ อยู่ที่ตำบลสันป่าเปา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของเมนูกันสักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้หลายท่านอาจจะรอฟังแล้วล่ะมี ตัวอย่างของเมนูที่เป็นสำรับวิถีชุมชนอะไรบ้างนะคะ ที่จะเป็นตัวแทนของอาหารเป็นยาที่เห็นได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะจริงๆแต่ละชุมชนมีเมนูอาหารที่มีความพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในที่นี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างสัก2เมนูนะคะก็อย่างที่ลวงเหนือนะคะก็จะมีปลาปิ้งอบสมุนไพรนะคะ
อืม
ซึ่งในนั้นก็จะมีโอ้โหสมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งผักชีฝรั่งมีขิงมีใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูแล้วก็ข่าด้วยนะคะ
อันนี้กลิ่นหอมมาเลยนะคะ <chuckles> แค่ฟังก็รู้สึกแบบหิวเบาๆแล้วตอนนี้
ก็ ใช่ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีปลาวันนั้นที่ทำกิจกรรมกันน่ะทางชุมชนจะใช้ปลาดุกนะคะ
อืม
ปลาดุกนี่อย่างแรกคือช่วยเสริมสร้างร่างกายนะคะในช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอด้วยแล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะก็จะมีพอปนๆกันไปมันจะช่วยหลายเยอะมากเลยนะคะก็ทั้ง
ก็มีสรรพคุณของแต่ละพืชผักของเราเนี่ยแหละนะคะ
แต่ละ ใช่ ใช่ค่ะอย่างผักชีฝรั่งเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับความดันโลหิตนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณบำรุงกระดูกและฟันนะคะขิงแน่นอนก็จะช่วยในเรื่องของหวัดนะคะช่วยในเรื่องของการแก้ไอแล้วก็รวมถึงการช่วยขับลมด้วยแล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทั้งอร่อยแล้วก็มีเป็นแบบสรรพคุณทางยาเยอะเลยนะคะ
สรรพคุณใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูแรกนะคะอย่างที่ได้ยินกันมาว่ากินผักเป็นยากินปลาเป็นอาหารนี่คือเมนูนี้ใช่เลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยใช่เลยค่ะเพราะมีปลาดุกด้วย
มีปลาดุกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูแรกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมนูของสำรับพื้นบ้านล้านนาสำหรับวิถีชุมชนก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
มีตัวอย่างกันอีกบ้างไหมคะ
เดี๋ยวขอยกตัวอย่างของที่สันป่าเปาอีกที่หนึ่งนะคะสันป่าเปาจะเด่นในเรื่องของปืนนกไส้
ปืนนกไส้
รู้จักปืนนกไส้ไหมคะ
คืออะไรคะ
ปืนนกไส้เป็นวัชพืชที่อยู่ข้างทางค่ะที่เป็นเกสรสีเหลืองๆแล้วเป็นกลีบสีขาวเล็กๆใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่เป็นดอกเล็กๆเล็กๆขึ้นอยู่ตามข้างทางเวลาเราเดินผ่านขับรถผ่าน
ข้างทางใช่ริมทางใช่ค่ะ
อ๋อตอนนั้นเราจริงๆเราอาจจะรู้จักในชื่อของวัชพืช
เป็นวัชพืชเป็นวัชพืชทานได้ค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
แต่ทานได้ อ่า ค่ะ
ค่ะก็ที่สันป่าเปาเขาจะมีแปลงเขาไม่ได้เก็บข้างทางมาทำอาหารให้เรานะคะเขาจะมีแปลงปลูกเป็นแปลงปลูกปืนนกไส้นะคะแล้วก็เขาจะมีเมนูเด็ดของเขาคือยำปืนนกไส้นะคะซึ่งเขาจะนำปืนนกไส้มาดองก่อน
<chuckles> อืม อืม
โดยปืนนกไส้ดองเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ที่ได้มาจากการหมักนะคะ
ค่ะ
มีโปรไบโอติกช่วยในการย่อยอาหารช่วยดูดซึมสารอาหารแล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็สร้างวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วจากปืนนกไส้ดองเนี่ยก็นำมาทำเป็นยำปืนนกไส้นะคะ
อืม
ซึ่งในยำปืนนกไส้เนี่ยก็จะมีสมุนไพรอีกหลายอย่างนะคะอย่างเช่นหอมหัวใหญ่หอมแดงกระเทียม
ค่ะ
ข่าพริกป่นถั่วลิสงมะนาวมะเขือเทศเนี่ยค่ะก็แต่ละอย่างก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
อืม
อย่างเช่นหอมหัวใหญ่ก็จะช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตนะคะช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อหอมแดงก็กระตุ้นการทำงานของปอดกระเพาะอาหารนะคะ
ค่ะ
กระเทียมช่วยในเรื่องของการจุกเสียดนะคะอาหารไม่ย่อยนะคะกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะที่เป็นสรรพคุณของ
เราใช้ส่วนไหนของต้นปืนนกไส้คะ
ใช้ได้ทั้งต้นเลยค่ะ
ดอกก็ได้
ดอกก็ได้
ลำต้นก็ได้
ใช่ค่ะใบก็ได้ใช่ค่ะ
ใบก็ได้เหรอคะ อ๋อแสดงว่าได้ทั้งต้นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะไม่เดินผ่านเฉยๆแล้วนะคะเราจะเก็บกลับบ้าน
เราต้องเก็บ
<laughs> ไปทำอาหารได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับอาหารจากวิถีชุมชนนะคะที่เรียกว่าเป็นทั้งยาแล้วก็เป็นทั้งสรรพคุณที่มากมายสำหรับในเรื่องของโภชนาการที่ดีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ค่ะทราบว่าก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือที่ทำร่วมกับชุมชนด้วยนะคะตรงนี้จะส่งผลยังไงกับชุมชนบ้างคะ
แน่นอนชุมชนได้รับประโยชน์จากโครงการนะคะก็จากการที่ชุมชนเข้ามาร่วมวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีกิจกรรมที่เป็นประชุมวางแผนกิจกรรม
ค่ะ
Big Lunch ต่างๆนะคะก็ชุมชนก็จะมาร่วมคิดกันก่อนแล้วก็ร่วมวางแผนร่วมกันนะคะร่วมกันคัดเลือกวัตถุดิบนะคะ
อืม
แล้วก็นำไปสู่การทำอาหารของชุมชนนะคะแล้วก็จะมีครูภูมิปัญญาที่เป็นผู้แทนของชุมชนเนี่ยมาร่วมเป็นวิทยากรในการทั้งเสวนาทั้งโชว์เคสและเวิร์กช็อปนะคะก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนใกล้เคียงด้วยทั้งลวงเหนือเองกับสันปะเปาจริงๆเขาเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กันนะคะใช้เวลาเดินทางระหว่างชุมชนเนี่ยประมาณ10ถึง15นาทีนะคะ
อืม ก็ไม่ไกลกันนะคะก็คือไปมาหาสู่กันง่ายๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เจอกันนานๆทีเขาจะมาเจอกันพอเขามาเจอกันเขาก็จะ
อ๋อ <chuckles> ก็เป็นโอกาสดีที่ได้เจอกันเนาะ
ใช่เขาก็จะพูดกันถึงเรื่องแบบเก่าๆสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผ่านอาหารที่นำมาทำในโครงการค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็นักท่องเที่ยวก็จะรู้จักชุมชนทั้งลวงเหนือและสันปะเปาผ่านอาหารด้วยนะคะเพราะว่าจากการที่ชุมชนได้มาทำกิจกรรมในโครงการเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในสื่อต่างๆนะคะแล้วก็บางสื่ออย่างที่ล่าสุดก็จะมีไทย
อืม
PBS ที่จะชวนทางลวงเหนือไปร่วมออกบูธแล้วก็ร่วมจัดเวิร์กช็อปนะคะก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะเพราะว่าเรามีทั้งสื่อออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
บางทีนั่งอยู่ในชุมชนก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าวันนี้ครัวเปิดไหม <laughs> ก็เลยบอกว่าต้องขออภัยต้องจองล่วงหน้านะคะ
<laughs> อ๋อค่ะนี่ก็เรียกว่าบางท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอร่อยๆจากวิถีชุมชนแบบเนี้ยก็ตามไปในพื้นที่นั้นๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
Soft Power จากอาหารชุมชนนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับในส่วนของกิจกรรมที่ดำเนินผ่านมาเนี่ยนะคะอยากจะให้ทางดร.ศันสนีย์ค่ะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าเรื่องของ Soft Power จากอาหารแบบเนี้ยจะส่งผลกับเศรษฐกิจท้องถิ่นยังไงคะ
ค่ะแน่นอนนะคะอาหารแต่ละจานมันเชื่อมโยงได้หลาย หลายภาคส่วนหลายมิติด้วยนะคะก็อาหารหนึ่งจานเนี่ยถ้ามองลึกเข้าไปเนี่ยจะมองเห็นในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ
อืม
คนที่ทำอาหารเองเนี่ยก็จะนำวัตถุดิบอันนี้ก็จะมาจากในท้องถิ่นเองนะคะอย่างปืนนกไส้อย่างเงี้ยค่ะจริงๆบ้านเรามีทั่วไปอยู่ละแต่เราก็นำมาจัดให้มันเป็นระบบระเบียบให้อยู่ในแปลงที่มันมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความสะอาดนะคะก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจต่อผู้บริโภคนะคะ
อื ม ค่ะ
ก็ถ้าชุมชนนำไปปลูกก็สามารถส่งวัตถุดิบให้กับทางพ่อครูแม่ครูที่เป็นครูภูมิปัญญาด้านอาหารนะคะนำไปผลิตเป็นอาหารของชุมชนท้องถิ่นได้นะคะก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะไม่ต้องออกไปหาวัตถุดิบนอกพื้นที่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็โยงไปถึงการจัดวางอีกนะคะก็อาจจะจัดวางบนใบตองหรือตะกร้านะคะก็ช่วยส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนนั้นด้วยนะคะว่าเป็นภาชนะที่นำมาบรรจุอาหาร
ค่ะ ก็สร้างคุณค่าให้กับพืชท้องถิ่นได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงท้ายสักนิดนึงนะคะอยากจะให้ทางดร.ศันสนีย์ค่ะช่วยฝากถึงโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็โครงการนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรม showcase และเวิร์กช็อปนะคะที่กาดเพียงดินตำบลสันป่าเปาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าก็คือวันศุกร์ที่30สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
เริ่มลงทะเบียนเวลาบ่าย 2 โมงนะคะแล้วก็มีตลอดทั้งงานไปจนถึงประมาณ 1 ทุ่มค่ะ
อืม
ก็ลงทะเบียนแล้วก็สามารถรับของที่ระลึกได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ในงานก็จะมีเป็นบรรยากาศกาดชุมชนนะคะก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนแล้วก็ร่วมกิจกรรมภายในพื้นที่กาดเพียงดินกาดคนเฒ่าเล่าขานนะคะค่ะก็จะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆอบอุ่นภายใต้วิถีชุมชนนะคะชิมอาหารพื้นถิ่นซื้อผลิตภัณฑ์จากฝีมือของคนในชุมชนนะคะแล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆแล้วก็มีการแสดงฟ้อนไก่ลายด้วยนะคะ
อืม ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อบอวลไปด้วยความอร่อยจากอาหารวิถีชุมชนอาหารเป็นยาด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะดร.ศันสนีย์กระจ่างโฉมค่ะศูนย์วิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะที่ได้นำเรื่องราวของความเป็น Creative Lanna จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะได้เผยแพร่ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่